หลังจากการสิ้นพระชนม์ของกษัตริย์เดวิดที่หนึ่ง การสืบทอดราชบัลลังก์ในสกอตแลนด์กลายมาเป็นความขัดแย้งภายในราชวงศ์ ที่เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้อาณาจักรสกอตแลนด์อ่อนแอลง การแย่งชิงบัลลังก์และการต่อสู้ระหว่างกลุ่มขุนนางทำให้เกิดความไม่มั่นคงในราชอาณาจักร การขึ้นครองราชย์ของกษัตริย์มัลคอมที่สี่และวิลเลียมที่หนึ่งสืบต่อจากกษัตริย์เดวิดที่หนึ่งนั้นไม่สามารถแก้ไขปัญหาความขัดแย้งภายในได้ ทั้งสองพระองค์จะต้องเผชิญกับการกบฏจากขุนนางและการกดดันจากอังกฤษ การขาดความสามารถในการรักษาความมั่นคงและความเป็นปึกแผ่นภายในอาณาจักรสกอตแลนด์ ทำให้อาณาจักรต้องเข้าสู่ยุคแห่งความไม่มั่นคง และจะนำไปสู่การเสียเอกราชให้กับอังกฤษ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ The Chronicle เล่าทุกเรื่องในประวัติศาสตร์นะครับ ในคลิปนี้เสนอตอน สกอตแลนด์เสียเอกราชให้กับอังกฤษ จุดเริ่มต้นแห่งยุคทรราชข่มเหงสกอตแลนด์ ในช่วงปลายรัชสมัยของกษัตริย์วิลเลียมที่หนึ่งแห่งสกอตแลนด์นั้นนะครับ ก็ต้องเผชิญหน้ากับการกดดันจากอังกฤษที่เพิ่มมากขึ้น การขยายอำนาจของกษัตริย์อังกฤษจากกษัตริย์เฮนรี่ที่สองและกษัตริย์ริชาร์ดที่หนึ่ง ก็ทำให้สกอตแลนด์ต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก ความพยายามของอังกฤษในการควบคุมสกอตแลนด์นั้นก่อให้เกิดความขัดแย้งระหว่างสองอาณาจักรอย่างต่อเนื่อง และเมื่อกษัตริย์วิลเลียมที่หนึ่งสิ้นพระชนม์ลงในปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันสองร้อยสิบสี่ พระโอรสก็ได้ขึ้นครองราชย์ต่อ โดยมีพระนามว่ากษัตริย์อเล็กซานเดอร์ที่สอง กษัตริย์อเล็กซานเดอร์ที่สองพยายามรักษาความเป็นอิสระของอาณาจักรสกอตแลนด์ โดยการสร้างพันธมิตรกับชาติอื่นๆ อาทิเช่น นอร์เวย์และฝรั่งเศส ก็เพื่อถ่วงดุลอำนาจกับอังกฤษ แต่อย่างไรก็ตาม การขาดเสถียรภาพภายในสกอตแลนด์เอง โดยเฉพาะความขัดแย้งระหว่างขุนนางสกอต ทำให้สกอตแลนด์เนี่ยต้องพึ่งพาการเจรจาและการทูตมากขึ้นเรื่อยๆ ในการเผชิญหน้ากับอำนาจของอังกฤษ และเพื่อป้องกันไม่ให้สกอตแลนด์ต้องตกเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษ กษัตริย์อเล็กซานเดอร์ที่สองจึงได้ทำสนธิสัญญากับนอร์เวย์และฝรั่งเศส เพื่อสร้างพันธมิตรในการต้านทานอิทธิพลของอังกฤษ ที่นับวันยิ่งทวีความยิ่งใหญ่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ และความสัมพันธ์ทางการทูตนี้เองก็เป็นส่วนสำคัญในการค้ำจุนสถานะของอาณาจักรสกอตแลนด์ให้ดำรงเอกราชต่อไปได้ แม้จะต้องเผชิญกับความท้าทายจากอังกฤษก็ตาม จนกระทั่งในปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเก้า ก็ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างใหญ่หลวงกับอาณาจักรสกอตแลนด์ อันเนื่องมาจากการสิ้นพระชนม์ของกษัตริย์อเล็กซานเดอร์ที่สอง ทำให้สกอตแลนด์ต้องเผชิญกับความไม่แน่นอนทางการเมืองอีกครั้ง พระราชโอรสของกษัตริย์อเล็กซานเดอร์ที่สองผู้มีนามว่ากษัตริย์อเล็กซานเดอร์ที่สาม ขึ้นครองราชย์ต่อจากพระราชบิดาตั้งแต่ยังเด็ก และนั่นทำให้อาณาจักรสกอตแลนด์ตกอยู่ในความเสี่ยงจากการแทรกแซงของอังกฤษมากยิ่งขึ้น ความไม่สงบภายในราชอาณาจักร และการแย่งชิงอำนาจกันระหว่างขุนนางสกอต ก็ยิ่งซ้ำเติมให้สกอตแลนด์ต้องหมดเวลาและหมดทรัพยากรที่มีค่าทั้งหลายแหล่ไปกับการจัดการกับกิจการภายในในอาณาจักร ที่สถานการณ์ไม่สู้ดีนัก และตรงนี้นะครับก็ทำให้กษัตริย์เอ็ดเวิร์ดแห่งอังกฤษ ใช้ประโยชน์จากสถานการณ์นี้ในการเพิ่มอิทธิพลของตนในสกอตแลนด์ โดยการสร้างแรงกดดันผ่านทางการทูต การคุกคามทางการทหาร และการสนับสนุนขุนนางสกอตที่เป็นฝ่ายอังกฤษ ในช่วงนี้ความตึงเครียดระหว่างสองอาณาจักรเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนใกล้จะเกิดเป็นสงคราม แต่ทว่าภัยคุกคามของอาณาจักรสกอตแลนด์ภายใต้การปกครองของกษัตริย์อเล็กซานเดอร์ที่สามนั้นไม่ได้มีแต่เพียงแค่อังกฤษเพียงเท่านั้น ก่อนที่ไปฟังกันต่อนะครับ ขอคั่นเวลาด้วยเรื่องสถิตินิดนึงครับ ผมได้ไปดูสถิติการรับชมคลิปในช่องมานะครับ พบว่ามากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของท่านผู้ชมเนี่ยยังไม่ได้กด Subscribe ติดตามกันเลยนะครับ และนั่นก็เป็นเหตุผลที่สำคัญนะครับ เวลาที่มีคลิปตอนใหม่ๆเนี่ยท่านผู้ชมส่วนใหญ่ก็จะไม่ทราบ และส่วนใหญ่ก็จะไม่เห็นด้วยครับ ฉะนั้นแล้วกด Subscribe ติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง The Chronicle กันไว้นะครับ เวลามีตอนใหม่ๆอัพลง YouTube แล้วจะได้ไม่พลาดการรับชมอย่างแน่นอนครับ ไปฟังกันต่อเลยครับ ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสอง นะครับ กษัตริย์ฮาคอนที่สี่แห่งนอร์เวย์ได้ยกทัพข้ามทะเลเหนือมาโจมตีอาณาจักรสกอตแลนด์ โดยมีเป้าหมายเพื่อยึดครองหมู่เกาะฮิบิดิสที่อาณาจักรนอร์เวย์เนี่ยได้อ้างสิทธิ์เหนือหมู่เกาะแห่งนี้ ซึ่งก็นำมาสู่การสู้รบในยุทธการที่ลาร์กเมื่อวันที่สองตุลาคมปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสาม กองทัพสกอตแลนด์ภายใต้การนำของกษัตริย์อเล็กซานเดอร์ที่สามเนี่ย ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เตรียมความพร้อมเต็มที่นะครับ แต่ก็สามารถรวมตัวกันได้อย่างรวดเร็ว และตอบโต้การรุกรานของอาณาจักรนอร์เวย์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ การรบนี้ไม่ได้สิ้นสุดลงอย่างชัดเจนนะครับ เนื่องมาจากสภาพอากาศที่เลวร้าย ทำให้กองทัพนอร์เวย์เนี่ยต้องล่าถอยกลับไป และไม่สามารถยึดครองดินแดนที่ตั้งเป้าหมายไว้ได้ และการที่สกอตแลนด์สามารถป้องกันดินแดนของตนเองจากการรุกรานของนอร์เวย์ครั้งนี้ได้นะครับ ก็ทำให้ความมั่นใจในอำนาจและความสามารถในการปกครองของกษัตริย์อเล็กซานเดอร์ที่สามเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก แต่นั่นก็ต้องแลกมาด้วยการสูญเสียชีวิตทหาร สูญเสียอาวุธยุทโธปกรณ์ รวมถึงทรัพยากรที่สำคัญอื่นๆไปกับการทำการรบในครั้งนี้ แต่อย่างไรก็ตาม หลังจากการรบที่ลาร์กเนี่ย อาณาจักรสกอตแลนด์ก็เข้าสู่ช่วงเวลาของความสงบสุข แต่แล้วความโชคร้ายก็มาเยือนอาณาจักรสกอตแลนด์ในเวลาไม่นานนะครับ เมื่อกษัตริย์อเล็กซานเดอร์ที่สาม สิ้นพระชนม์อย่างกระทันหันในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบหก โดยที่ไม่มีผู้ที่สืบทอดอย่างชัดเจน ทำให้สกอตแลนด์เนี่ยก็ต้องเผชิญกับวิกฤตการณ์ทางการเมืองที่ใหญ่หลวงที่สุด อาณาจักรสกอตแลนด์ไม่มีทายาทที่เหมาะสมในการสืบราชสมบัติ นำไปสู่ยุคที่เรียกว่ายุคไร้กษัตริย์ ที่อำนาจการบริหารอาณาจักรต้องตกอยู่ในมือของขุนนางและสภาการปกครอง สภาพที่ไม่มีผู้นำนี้ทำให้สกอตแลนด์เนี่ยตกอยู่ในสภาพเสี่ยงต่อการถูกแทรกแซงจากอังกฤษ และกษัตริย์เอ็ดเวิร์ดที่หนึ่งแห่งอังกฤษ ก็ไม่ปล่อยให้โอกาสที่จะขยายอำนาจของตนเองเหนือสกอตแลนด์หลุดลอยไป เอ็ดเวิร์ดที่หนึ่งได้ใช้ประโยชน์จากความวุ่นวายภายในสกอตแลนด์เพื่อเข้ามาแทรกแซงทางการเมือง โดยเอ็ดเวิร์ดที่หนึ่งเนี่ย ได้แสดงเจตจำนงที่จะเข้ามาช่วยเหลือในการเลือกกษัตริย์องค์ใหม่นะครับ โดยมีข้อแม้ว่ากษัตริย์องค์ใหม่ของสกอตแลนด์ต้องยอมรับความเป็นเจ้าเหนือหัวของอังกฤษ และหลังจากการเจรจาที่ยืดเยื้อและการเลือกกษัตริย์ที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งเนี่ย ก็ได้ข้อสรุปมาว่าขุนนางสกอตที่ชื่อว่าจอห์นแบลิโอได้รับเลือกเป็นกษัตริย์แห่งสกอตแลนด์ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสอง ภายใต้การควบคุมของกษัตริย์เอ็ดเวิร์ดที่หนึ่งแห่งอังกฤษ ถึงแม้ว่าจอห์นแบลิโอเนี่ยจะได้รับการสถาปนาเป็นกษัตริย์แห่งสกอตแลนด์แล้วนะครับ แต่ความไม่พอใจต่อการที่อังกฤษเนี่ย เข้ามามีอิทธิพลในสกอตแลนด์ยังคงอยู่ ชาวสกอตเริ่มเห็นว่าการอยู่ภายใต้อำนาจของอังกฤษไม่ใช่ทางออกที่ดีที่สุด สำหรับอาณาจักรสกอตแลนด์ การเจรจาและการต่อสู้เพื่อฟื้นฟูเอกราชจึงเริ่มขึ้น ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า นะครับ สกอตแลนด์ภายใต้การนำของจอห์นแบลิโอเนี่ย ได้ทำพันธมิตรกับฝรั่งเศสครับ ก็เพื่อหาทางป้องกันการรุกรานจากอังกฤษ แต่พันธมิตรนี้กลับยิ่งเพิ่มความโกรธเคืองให้กับเอ็ดเวิร์ดที่หนึ่งกษัตริย์แห่งอังกฤษ เอ็ดเวิร์ดเนี่ยเห็นว่าการกระทำนี้เป็นการท้าทายต่ออำนาจของเขา เขาจึงตัดสินใจรุกรานสกอตแลนด์ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก ด้วยความหวังว่าจะยุติความพยายามในการรักษาเอกราชของชาวสกอตโดยการบีบบังคับให้จอห์นแบลิโอสละราชสมบัติแห่งอาณาจักรสกอตแลนด์ และการรุกรานครั้งนี้นะครับถือเป็นจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งที่ยาวนานระหว่างสกอตแลนด์และอังกฤษ ซึ่งก็กลายมาเป็นที่รู้จักกันในนามสงครามเพื่อเอกราชสกอตแลนด์ เอาละครับตอนที่แปดของซีรีส์ประวัติศาสตร์สกอตแลนด์ก็จะจบลงตรงนี้นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง The Chronicle เล่าทุกเรื่องในประวัติศาสตร์กันไว้นะครับและถ้าหากชอบคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่องเล่าประวัติศาสตร์เล็กๆอย่างช่อง The Chronicle เล่าทุกเรื่องในประวัติศาสตร์กันหน่อยนะครับ บอกตรงๆเลยครับว่าทุกไลค์ทุกคอมเมนต์เป็นกำลังใจที่ดีมากๆในการทำคลิปต่อๆไปของ The Chronicle ครับ ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
Battles fierce and wild, legends come alive. Winds hear us cry, in this quest we'll thrive. Oh, the chronicles unfold, heroes rise and stories told. Through the night and day, in Our hearts they'll always stay.